ค่ะและสำหรับเกมการแข่งขันในครึ่งแรกนั้นก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สรุปผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมสโมสรฟุตซอลภูเก็ตยูไนเต็ดสามารถทำประตูนำไปก่อนด้วยสกอร์ 3-0 ค่ะ และเกมการแข่งขันในครึ่งหลังนั้นจะเป็นยังไงทีม CAT FC จะสามารถทำประตูเอาคืนได้หรือไม่ เดี๋ยวเราตามไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
C to the A to the T, follow me to the cat FC to the A to the T, follow me to the cat FC to the A to the T, follow me to the cat FC.
กลับมาชมกันในครึ่งเวลาหลังนะครับ CAT FC ตามหลังอยู่0-3นะครับ
เสียงพี่บอลนี่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ
ถือว่ากระเสาเลยฮะเหนื่อยแทนโอ้โห
โอ้โห
เปิดมายังไม่ถึง1นาทีครับตอนนี้โดน ไปอีกแล้วนำไปอีกแล้วเป็น4-0ครับจากแจ็คสัน คนเดิมนะฮะตอนนี้นี่ถือว่าทั้งแจ็คสันแล้วก็อนุวัฒน์นี่แข่งกันว่าใครจะเป็นคนทำแฮตทริกก่อน
ฮะ
โอ้ CAT FC ลูกนี้ถือว่า พลาดง่ายๆเลยนะครับ
เหมือนยังสติยังไม่มาครับ
จากลูกนี้ครับจากเขี่ยขึ้นมาแล้วก็ ยิงได้เลยนะครับ CAT FC นี่ จากงานยากที่ถือว่ายากกว่าเดิมนะตอนนี้เอาละฮะโดนตัดไปอีกแล้วครับ
จังหวะนี้ฟาวล์ครับ
ต้องตัดฟาวล์ครับ โดยอภิเชษนะครับ
รับใบเหลืองไปครับ เป็นการเรียกว่า obstruction นะครับจังหวะอย่างนี้
Obstruction นะครับ
ขวางผู้เล่นของทางภูเก็ตยูไนเต็ดไม่ให้ทำเกมครับ เก็ตยัง เกมขึ้นมาครับ
ไม่ต่างอะไรจากครึ่งแรกเลยนะครับตอนนี้นี่ก็ถือว่ายัง ครองเกมได้อย่าง ได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
บอลไปมาครับ
กูกู ส่งให้ ไม่เห็น ลูกนี้ที่ถือว่า
โล่งอีกแล้วครับ
โล่งอีกแล้วครับลูกนี้ครับณัฐพล โอ้โห ภูเก็ตนี่ก็ยังแย่งบอลมาได้เร็วอีกนะฮะ กิติพงศ์ ส่งกูกูกิติพงศ์
ไปมาครับจังหวะนี้
กูกูกิติพงศ์แหมเล่นกันอย่างรู้ใจเลยนะคู่นี้ โอ้โห อดีตนักเตะกรุงเทพมหานครนะครับกิติพงศ์ครับ
โล่งนะครับจังหวะนี้
กูกู ส่งมาแจ็คสันแจ็คสันยิง คิกนะฉลับนะทัด นะครับคิกอิน ปิยพงษ์สองผิวครับพยายามพักบอลขึ้นมา
ล็อกมาได้หนึ่งครับ
แล้วก็ยิงนะฮะก็ยังเซฟได้นะครับ โดยผู้รักษาประตูหมายเลข2ของทีมภูเก็ตนะครับเฉลิมศรีพ่วงศรีนะครับ
ภูเก็ตยังเกมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ
กูกูยิงนาราธิปปัดได้แจ็คสันได้บอลส่งให้กูกู
จังหวะนี้
กิติพงศ์ ส่งมา ทำบอลหลุดไปนะครับภูเก็ต ไฮไลท์วันนี้นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ ภูเก็ตยูไนเต็ดโดยเฉพาะนะฮะ
แฟนๆภูเก็ตน่าจะสนุกแล้วครับสำหรับการชมไฮไลท์วันนี้นะครับ
กูกูได้บอลอีก ติดครับตอนนี้ CAT FC พยายามบีบนะแต่ มันเป็นผลนะตอนนี้กูกูได้บอลพลิกมายิงติดนาราธิปอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ นี่ถ้า
ผมว่า
ผลเสมอนี่ถือว่านาราธิปนี่ man of match ได้เลย
มันไม่เสมอนะครับมัน 4ลูกเข้าไปแล้ว
นะ
เรียกว่า
แบ่งไม้แค่ทั้งสองได้ไหม
ถ้าเปิดเสื้อดูหลังเกมนี่น่าจะแดงทั้งตัวครับ
นะครับ
หลุดมาอีกแล้วครับเรียบร้อยจนได้ครับ
โอ้โห นะ
5-0ครับ
โดยแจ็คสันนะครับคนเดิมนะครับนำขึ้นนำแฮตทริกนะครับขึ้นทำแฮตทริกไปก่อนนะครับ
ทำให้ติด ไปก่อนแล้วครับ
อนุวัฒน์นี่ถึงขนาดว่าเครียดละทีนี้โอ้ทำไงดี
หมดสิทธิ์ครับจังหวะอย่างนี้
เพื่อนร่วมทีมนี่แฮตทริกไปก่อนแล้วนะครับตัวเองก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ไม่ได้ลงนะยังไม่ได้ลงเปลี่ยนตัวออกไป
ครับตัดได้ครับอ้าวส่งผิดครับ CAT FC จังหวะนี้
สุรฤทธิ์สุรกิจครับ
พยายามขึ้นมาเพรสซิ่งสูงแต่ว่าก็ยังไม่เป็นผลครับ
สุรกิจตักบอลให้
มาครับหลุดมาทางขวา
หมายเลข7ปรัชญาครับผมปรัชญาศรีมันตะนะฮะ ส่งมาหมายเลข10ครับธนากรปิยปิชายุทธครับ
เอาละครับแคทตัดจังหวะนี้ตัด ได้ยิงไหมครับเจ้าด้านนี้แม่โดนตัดออกไปได้ครับ
โอ้ลูกนี้นี่ภูเก็ตยูไนเต็ดนี่ถือว่าเปลี่ยนยกทีมเลยเอาละครับตอนนี้มาถึงช่วง power play ครับ นราธิปนี่ ต้องสวมบาทมาเป็น
ผู้เล่นด้วย
ผู้เล่น power play เลยนะครับ
นี่ดูครับว่าการเล่น power play ของ CAT FC นี่จะสามารถทำประตูได้หรือเปล่าครับ
วิสรุตไม้จาน
ยังเคาะบอลอยู่ครับ
ครับ ที่ชาย พยายามหาช่องเจาะนะครับ พยายามติดจริง นะยิงลูกนี้ ถือว่า เกือบเป็นประตูนะครับแหมเมื่อกี้นี้ยิงไปติดอัธชัยนะครับ
เรียกได้ว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของเกมในวันนี้สำหรับ CAT FC ครับ
นะฮะ ไม่มีทางอื่นแล้วครับตอนนี้ต้อง
Power Play อย่างเดียว
power play อย่างเดียวแล้วครับ ปิยพงษ์สองผิวส่งให้นราธิป
ครับยังเคาะบอลกันอยู่ครับ เห็นว่าทางภูเก็ตนี่คุมโซนได้ดีนะครับสำหรับการ
ถือว่ายืนแน่นมากเลยนะลูกนี้นะครับจุดนี้
เล่น power play ของ CAT FC นี่ไม่มีผล เลยนะครับครับแล้วเนี่ยตัดบอลได้ครับ
เนี่ยตัดบอลได้แล้วครับ ลูกนี้ครับ
แล้วก็จังหวะนี้ยิงไกล
ตัดมาลูกนี้โอ้โหชนคานครับลูกนี้
เกือบจะเป็นประตูที่6ของภูเก็ตครับ
นะนี่นะครับ จังหวะโคเพส่วนใหญ่นี่เวลาคู่ต่อสู้ตัดบอลได้นี่ก็จะ
ไกล
มัดไก่นะครับยิงไก่
ต่อกันครับยังคงเล่น power play เหมือนเดิมครับสำหรับ CAT FC ในจังหวะต่อเนื่องมานะครับ
อาทิตย์ได้บอล ส่งมาที่ชัยส่งพี่พงษ์ทางมา เอาอย่าสวนมาอีกแล้วครับนราทิพย์แม่ อันนี้คือเห็นละ
เช็คแล้ว
ว่าเช็คแล้วนะเช็คแล้ว
ตัดมาเป็นจังหวะฟรีคิกของภูเก็ตครับ
กู แจ็คสัน
ทางแคทพยายามจะ pressing นะครับและได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้
เข้าหลังครับลูกนี้
ขี่ขอบบอลขึ้นมาครับ
ยังตามอยู่5ลูกนะครับ5ประตู เคซีก็ ถือว่า ค่อนข้าง จะ พยายามสุดๆเลยนะครับ
ตั้งใจครับนักเตะของทาง KFC นี่ก็พยายามที่จะทำประตูให้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นผลครับ ทางภูเก็ตเองเล่นเกมรับได้ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นครับ เอาละครับจังหวะนี้
เอเชียได้บอล
โอ้โหโดนเบียด กระเด็นตกสนามเลยครับ
ตัวเล็กนิดเดียวนะโดนถือว่าโดนยักษ์ชนเลยนะครับตรงนี้
รับใบเหลืองไปครับ
ได้ฟรีคิกมา บอลไทยติดเซฟครับของเฉลิมศรี
นี่ เอาละครับโดนภูเก็ต press ขึ้นมาแต่ว่า ออกไปได้ครับจังหวะนี้
นี่ขายของครับ
อ๋อ
มาโดนภูเก็ตตัดบอลได้จะพยายามสวนแล้วครับตอนนี้
สวนมาแล้วครับ เรียบร้อยไหมครับ
3-1 ลูกนี้ นราธิปอีกแล้วครับ
แหมแล้วจังหวะนี้หลอกผู้เล่นบราซิลด้วยครับแหม
นราธิปนี่ ไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้นี่ จะเพ้อหรือเปล่านะครับคืนนี้อาจจะนอนฝันร้ายนิดนึง นะแบบ เซฟแบบว่าอุตลุดเลย
เอาแล้วครับโดนตัดมาแล้วครับ
โอ้โดนตัด มาทางกูสองผู้เล่นบราซิลแจ็คสันยิงสวนตัวนาทิพย์ออกไปครับนำไปแล้วครับ6-0สำหรับภูเก็ตยูไนเต็ดครับ
เรียบร้อยครับ คือจากจังหวะที่ CAT FC ต้องการประตูนะครับก็บุกขึ้นไปกัน จนแผงหลังนี่ มีช่องว่างนะครับทำให้ทางภูเก็ตยูไนเต็ดนี่ สวนขึ้นมาแล้วก็ เรียบร้อยครับสำเร็จโทษได้ครับ
ลูกนี้นี่ถือว่าเป็น Brazilian connection นะบราซิล connection เลยนะครับระหว่าง กูกูนะครับและ แจ็คสันนะครับ ตอนนี้แจ็คสันก็ยิงไปแล้วนะครับคนเดียวเหมาคนเดียวแล้ว4ประตูนะครับขึ้นนำไป6-0นะครับ
ชมกันต่อครับ FC ก็ยัง พยายามที่จะ หาช่องเข้าไปทำประตู ทางภูเก็ตอยู่นะครับแต่ก็ยังหาไม่เจอครับจังหวะนี้ ยิงไกลออกไปก็ออก ข้างเสาไปครับ
จบไปนี้นี่ต้อง CAT FC นี่ต้องดูผลของทีมนนทบุรีด้วยนะครับว่า จะผลแพ้ชนะยังไงนะครับเพราะว่ามีผลนะครับถ้าหากนนทบุรีเนี่ยชนะ นะครับ CAT FC ก็จะหล่นลงไปอยู่อันดับบ๊วยของตารางทันทีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นถือว่าเข้าขั้นภาวะวิกฤตละ นะครับ
ตอนนี้ก็ในสนามเองก็วิกฤตน่าดูนะครับ
โค้ชน้อยนี่ถือว่า อยู่ไม่เป็นสุขนะยืนกอดอกแล้วนะฮะสั่งลูกทีมนี่เสียงแหบเสียงแห้งเลย นะครับ
ตอนนี้เองก็ยังสวนขึ้นมาครับ
นะครับพีรวัตรได้บอลพีรวัตรได้บอล
แคทตัดได้ครับ
ยิงด้วยซ้าย
ไปชนเสาเหลี่ยมนอกครับจังหวะนี้น่าเสียดาย
นะครับ
แคทเองตอนนี้พยายามจะเพรสซิ่งขึ้นสูงมาครับได้บอลจังหวะยิง
ยิงไกลจากพี่พงษ์โอ้โห
ยังปัดเอาไว้ได้ครับจังหวะนี้
ภูเก็ตนี่ยังไม่หยุดนะครับ โอ้โหและลูกนี้ครับยิง
อ้าวโห
โดยหมายเลข10นะครับธนากรปิยะปรีชายุทธนะฮะ หัวด้วยขวานะครับจากจังหวะ ได้บอล
ด้านขวาครับ
ทางด้านขวาแล้วยิงนะครับโอ้โห เข้าเสาสองเลยนะครับ
เรียกว่ามุมไม่เหลือแล้วนะครับแต่ว่ายังทำได้นะครับสำหรับผู้เล่นรายนี้
นะฮะหมดสิทธิ์สำหรับสมพงษ์สุขชื่นนะครับผู้รักษาประตูที่เปลี่ยนลงมาแทนนราธิปนะครับ
ค่อนข้างคมจริงๆครับ มาอีกแล้วครับ
ภูเก็ตบอกยังไม่พอครับแจ็คสันแจ็คสัน
เอามาอีกแล้วครับ อยากทำเกมขึ้นมาบ้างครับทาง Cat FC ครับ ถ่ายออกไปทางขวาแล้วยิงติด มาตรงกลางประตู
ถือว่าวันนี้อะไรอะไรก็ไม่เป็นใจให้ CAT FC เลยนะครับ
จังหวะ บอลเด้งไปเด้งมาไม่เคยเข้าทาง Cat FC สักเท่าไหร่ครับสำหรับวันนี้
แล้วก็ถือว่าที่เด็ดที่ขาดเนี่ยอาจจะ ยังไม่คมพอนะครับ กองหน้าตัวเป้าของ CAT FC นี่ยังคงจะต้องควานหาต่อไปนะครับ เฮ้มันคล้ายๆทีมอะไรในพรีเมียร์ลีกสักหรือสักทีมครับที่กองหน้านี่
เสื้อสีคล้ายๆ
ยิงไม่ได้เสื้อสีแดงๆอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
สีคล้ายๆพูดแล้วเจ็บปวด
คล้ายๆกันส้มแดงนะฮะ นะครับ
จังหวะนี้เบียด ยัง แก้ไขมาได้ครับสำหรับภูเก็ต
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะภูเก็ตยูไนเต็ดนี่แต่ละท่านนี่ถือว่า ฝีมือความสามารถเฉพาะตัวนี่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ และลูกนี้ครับเห็นไหมฮะยิงติดผู้รักษาประตูครับ หลุดออกเสาไปนิดเดียว
มาอีกแล้วครับ
ตอนนี้ CAT FC ก็พยายาม press สูงนะครับในช่วงท้ายๆของเกมแล้วนะครับ
ลุยขึ้นมาทางซ้ายครับ วันนี้เป็นจังหวะคิกอินจากมุมนะครับ แคท
ติดผู้เดียวเองนะครับเปียไขข้องนะครับ แล้วมาจังหวะนี้ครับ CAT FC ได้ จุดโทษนะครับ จุดโทษจุดที่2นะครับ
การฟาวล์รวมครบนะครับ ทางภูเก็ต
จะยิงโดย อาทิชัยผู้สวัสดิ์นะครับหมายเลข16นะครับ
ดูครับว่า
เฟิร์สนะครับ
จะทำได้ครับวันนี้
เจ้าเฟิร์ส ยิงโอ้โหยิงไปกลางประตูแล้วท่าเต้นดีใจนี่ไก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 ่กันเลย
เรียบร้อยครับ ไก่ไก่ครับ
นะ ช่วงนี้นี่ถือว่าฮิตมากนะครับหมายเลข16ครับผู้ทำประตูอาทิชัยผู้สวัสดิ์นะครับ แม่ดูลีลานี่โดนนำอยู่นะฮะ
<laughs>
ถือว่าแมตช์นี้นี่ถือว่านักเตะส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นประสบการณ์นะครับ
ก็
เพราะว่าเพิ่งจะผ่านมาในช่วงต้นๆของแรกๆนะครับ
ต้องบอกว่าสำหรับเกมวันนี้นี่ ต่างกันที่ประสบการณ์ครับ
ใช่ครับ
ความนิ่งของผู้เล่นนะครับ ทางภูเก็ตนี่ค่อนข้างที่จะนิ่งมากแล้วก็ ประสบการณ์สูงกว่านะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน CAT FC เปิดบ้านแพ้ต่อภูเก็ตยูไนเต็ดไป1-7นะครับ นะส่งผลให้ CAT FC นี่ยังหา3แต้มแรกไม่เจอนะครับโดยแมตช์ต่อไปนะครับ CAT FC จะไปเยือน ถิ่นทหารเรือราชนาวีนะครับรวมไปถึงภูเก็ตยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับนครราชสีมาด้วย
ครับผม
นะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับเราสองคนกันใหม่ในไฮไลท์ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
C to the A to the T, follow me to the Cat FC to the A to the T, follow me to the Cat FC to the A to the T, follow me to the Cat FC.
ค่ะสำหรับการแข่งขันฟุตซอลระหว่างทีม CAT FC และทีมสโมสรฟุตซอลภูเก็ตยูไนเต็ดก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ด้วยสกอร์1-7ค่ะทำให้แมตช์นี้ภูเก็ตคว้าชัยชนะไปได้นะคะ และสำหรับสัปดาห์หน้านั้น จะเป็นการพบกันระหว่างทีมไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก 2015 ได้ที่ www.futsalcl.com ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
To the Cat FC.